เอาละครับก็ขอ สวัสดีผู้ชมทุกๆท่านที่เข้ามาดูกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็ อยู่กับผม Tagoling PT เช่นเคยแล้วก็ ในวันนี้นะครับผมเราก็มาอยู่ใน minecraft หนึ่งจุดยี่สิบจุดสี่ ep สอง นั่นเอง ซึ่งในวันนี้เราจะไปทำอะไรก็ตามชื่อคลิปนะครับผมหาเหล็กนั่นเอง ซึ่งก็ไม่รู้จะยาวนานขนาดไหนนะครับผมหนทางวันนี้ ก็ ผมขอชี้แจงอะไรไว้อย่างหนึ่ง ไอ้เจ้าตัวคลิป Contraband Police นะครับผมผมจะไม่ทำแล้วนะเพราะว่า หนึ่งเลยก็คือคอมผมมันไม่ไหวจริงๆต้องขออภัย แล้วก็ตัว โปรแกรมอัดเนี่ยมันก็มักจะค้างตลอดเลยตอนที่ ผมใช้ ผมเล่นเกมนั้นนะครับผมคือแบบว่าอัดไปอัดมาแล้วอยู่ดีๆมันก็หยุดอัดให้ดื้อๆเลยก็ ต้องขออภัยในส่วนนี้ด้วย แต่ว่าก่อนอื่น มาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่าเนาะ ก็คือ เราต้องไปขุดหินขุดอะไรใหม่เลยเพราะว่าโหกระตุกจัดเลย อืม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  อืมไม่ไม่สบอารมณ์เว้ย เมื่อวานนะครับผมคือเราตายกันตรงบ่อลาวาตรงนั้นเนาะ last day ตรงนั้น ก็เดี๋ยวเราไปขุดหงขุดหินเสร็จปุ๊บเดี๋ยว เราก็เริ่มออกล่าเหล็กกันเลย พังไปแล้วเรียบร้อย เอ๊ะไม่เป็นไรตั้งใจให้พังอยู่แล้ว เพราะยังไงสักผมก็เอาไปตีแมงมุมจนมันจนมันเหลือครึ่งนึงอ่ะ ไป แล้วก็เอามาครับอุปกรณ์เหล็กเลย ใช่ไหมครับพี่โกเลม อยากให้พี่โกเลม reset เลือดให้อ่ะ นี่ก็คือวิธีการที่ผมจะไม่เปลืองหลอดอาหารนะฮะ ง่ายๆเลย ตายนะฮะตายให้ใกล้จุดเกิดด้วยนะประเด็น ไหนดูซิอ่านี่ farmer อยู่นี่ เอาไปให้หมดเลยไป มีอะไรให้แลกมั่งอ่ะ เตโต โทษทีครับผมพอดีว่า ผมเพิ่งใช้ potato กับคุณไปเมื่อกี้ เราไปสำรวจกันมาแล้วใช่ไหมใน อี พี ที่แล้ว งั้น ถ้าพูดถึงเรื่องถ้ำผมจะไม่ไปถ้ำนี้ เฮ้ยผมไปดู portal ก็ได้เนี่ยอยู่ตรงนี้เอง ว่าผมหันหน้าถูกทางปะอ่าถูกแล้วไป รถรุน portal คือเรื่องโล่ไม่ต้องห่วงครับผม เหล็กเหล็กของผมเริ่มที่จะไปแล้วเหมือนกัน ผมต้องได้เหล็ก ผมต้องได้เหล็กเยอะโคตรๆเลยผมถึงจะ เอ่อมีกำลังใจในการไป Nether นะ ไม่ก็เอาเพชรมาด้วยก็ได้ตรงนั้นคือ ไอ biome อะไรนะ ไม่รู้อะไอเคเชีย เออ ต้นไม้ไอเคเชีย ผมจำผมก็จำชื่อไม่ได้ต้องขออภัยอีกรอบ เฮ้ย ประตูสมบูรณ์เลยนี่ สองบล็อกก็ได้แล้ว เอาละคราวนี้ก็หวานหมู ขอบคุณมาก อ่า มีเศษเหล็กเหรอ iron nugget ถ้าเกิดเราออกไป craft มันก็จะสามารถได้เป็น อ่า พวกเหล็ก ingot อันนี้ อะไรอย่างงี้ได้ใช่ไหม อืม น่าสนใจ และอะไรนั่นน่ะ บนนั้นน่ะ อยู่ดีๆ พระเจ้าก็เสกเกาะลอยฟ้ามา แหม แฟนตาซีจริงๆ โลก minecraft ไปเดี๋ยวเรากลับไปที่จุดเกิดแล้วก็เดี๋ยวไปเตรียมของเพื่อที่จะลงเหมืองกันก่อนเนาะ เพราะว่าผมไม่ค่อยอยากจะใช้อุปกรณ์หินมากนักสักเท่าไหร่ ใช้เหล็กบ้างก็ได้ เดี๋ยวนี้ยุคสมัยไหนกันละ แต่ว่าในคลิปนี้ผมพูดน้อยก็ต้องขออภัยนะครับผม ถ้าเกิดว่ามันดูไม่ค่อยสนุกนะ เพราะว่าผมเพิ่งสอบเสร็จวันนี้ แล้วผมก็จะค่อนข้างเอ๋อด้วยอะนะ Ghost of Vanishing ก็คือตายปุ๊บคือแม่งหายเลย แล้วก็มี Fortune หนึ่ง อ่า Iron Nugget เดี๋ยวผมเอามา craft เป็นพวกนี้ก่อน ได้สองก้อน เยี่ยม งั้นเอามาทำโล่ก้อนหนึ่งแล้วกันเนาะ วางอย่างนี้แล้วกัน จึ๊บ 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 เฮ้ย ออกมาทำไมอ่ะ ก็เราเอา Flint and Steel ไปด้วยเนาะ แค่นี้แหละ แล้วก็เราจะต้อง torch ก็คือเรา craft ได้แค่นี้อยู่แล้ว ยี่สิบ อัน พอแหละ ไป ไปกันเลย เฮ้ย แต่ก่อนอื่น อาหารนะ ไม่เป็นไรหรอก เรามีสิ่งที่เรียกว่า รวงข้าวนั่นเอง ใช้มือดีกว่า เปลืองขวาน แค่นี้ผมก็คิดว่ามันอาจจะพอแล้ว เจ็ดอัน ได้กี่ stack ยังไม่รู้เลยเนี่ย ได้เยอะอยู่นะ โอ้โห เกือบหนึ่ง stack มา ยี่สิบเอ็ด ก้อน ผมว่าพอ เรามาเลือกกันดีกว่าแล้วจะไปว่าเราจะไปถ้ำไหนกัน ก็คิดว่าน่าจะไปที่แถวๆถ้ำนี้แหละ เพราะว่ามันก็ไม่มีที่อื่นให้ไปแล้ว นอกจากตรงนี้ที่น่าสนใจ ซึ่ง ที่น่าสนใจที่สุดผมก็คิดว่าน่าจะเป็นถ้ำตรงตรงจุดเกิดตรงนี้แหละ แต่ว่าผมยังไม่พร้อมเดินทางไปตรงนั้น เอาเป็นว่าทะเลตรงนี้คือมีประโยชน์นะครับผม แล้วก็เราจะมีเจอไบโอมป่าอะเคเชียตรงนี้ด้วย แต่มันเป็นไบโอมเล็กๆอ่ะ แต่ยังไงซะเราก็ต้องไปนะฮะ ก็รู้สึกว่าตรงนี้มันจะไม่ใช่ถ้ำหรือว่าต้องเดินทางข้ามตอนนี้ไป เอ๊ะ มันบ่ใช่อ่ะ มันบ่ได้อ่ะ เอ๊ะ ไปเถอะไป เราน่าจะหมดหวังกับตรงนี้เนาะ แล้วเราไปที่อื่นกันตรงกันดีกว่า ตรงนี้ก็ได้ set waypoint ไป สองร้อยเมตร แป๊บเดียวใกล้ๆ ปั๊บ อยากจะบอกว่าตอนนี้ผมฝีมือ minecraft drop ลงค่อนข้างจะเยอะ นิดนึง แต่จริงๆก็ไม่นิดหรอกนะ ขนาดเมื่อกี้ตัวที่ง่ายที่สุดอย่างซอมบี้ผมยังโดนตัวอะไรเดินตามกูนักหนาเนี่ย โอ้โห ทั้งเสียงแมงมุม ทั้งเสียง เอ creeper โอ้ย ทั้ง skeleton ยิงธนูใส่อีก นั่น ได้ยินเสียงอีกแล้ว ผมไม่สนใจข้างหลังดีกว่า เราลงไปกันเลยดีกว่า โอ้ย โอ้ย ถึงน้ำแล้วแล้วก็ลงเลย ว้าว lapis ไอเราก็แอบดีใจนึกว่าเหล็ก นึกว่าเจอเหล็ก เจอเหล็กกับเจอเพชรตอนนี้ค่ามันไม่ต่างกันเท่าไหร่แล้ว มาเลย เอ้ย อ้าว สวัสดีครับ ผมรู้สึกว่าน่าจะเจอเหล็กแถวๆนี้มั้ง อยู่ไหนวะ อ่านี่อยู่ตรงนี้ มาเลยครับพี่ อ้าว พี่ชาย เหล็กเยอะอยู่นะ มันไม่ใช่น้อยๆนะเนี่ย ผม อ่ะ จะได้ไม่มืดเกิน monster ผมกลัวว่า monster มันจะเกิดต่อหน้าผมแล้วก็แห่ jump scare แบบว่า เอ๊ะ สวัสดีฉันคือ monster ไม่ค่อย เอ่อ ผมไม่ค่อยสบอารมณ์กับ monster ในเกมนี้สักเท่าไหร่ จึ๊บ ตอนนี้ผมว่าผมต้องสร้างบ้านเองเหมือนเดิมแหละ ผมว่า ผมไม่อยากจะอาศัยชาวบ้านอยู่สักเท่าไหร่เนาะ เพราะว่ายิ่งอยู่ไปผมรู้สึกว่าหมู่บ้านยิ่งร้างขึ้นร้างขึ้น เพราะผมไม่ได้นอนในเกม เพราะคราวนี้ผมอาจจะใช้เวลาใน Minecraft ให้คุ้มค่าที่สุด เพราะว่าผมไม่อยากให้ซีรีส์มันเยอะเกินไปนะครับผม เพราะว่าไม่ใช่เกมเมอร์ Minecraft ล้วนนะนะ อันนี้วันนี้ยังคิดอยู่เลยว่าจะทำ Minecraft อยู่หรือเปล่า เพราะผมกลัวว่ามันจะคอนเทนต์มันจะจำเจเกินไปแล้วไม่น่าสนใจนะครับผม ซอมบี้มันอยู่ไหนวะ อ้าว ข้างในเหรอ ดีจ้ะ ไม่มี อย่าบอกนะอยู่ที่อื่น แล้วทองอันนี้ขุดได้ไหม ไม่ได้อีก ลืมไป this is not this is อ่า not pickaxe เหล็กอะเนาะ เออ เสียงซอมบี้อยู่มันอยู่ด้านไหนเนี่ย ด้านขวา ผมควรฟังอะไรดีไหม ผมรู้สึกเหงาแปลกๆ อ๋อ อยู่ด้านบน อ๋อ อ่า งั้นเราลงไปเลยแล้วกัน แต่ว่าชั้นข้างล่างอะ ไม่น่าสนใจสักเท่าไหร่ มันไม่น่าสนใจเพราะมันมืดนี่แหละ ผมเกลียดความมืดใน minecraft ตอนแรกผมคิดว่าผมจะได้เข้ามาถ้ำใหญ่ขนาดนี้ไง ก็เลยแบบว่า เออ ทอชแค่นี้ก็พอแล้วมั้ง ที่ไหนได้ผมคิดว่าผมน่าจะต้องลงลึกอย่างแรงเลยแหละ ลึกแบบลึกมากๆ เพราะฉะนั้นถ่านที่อยู่ด้านบนผมก็ต้องขุดมาแล้วสินะ อึ๊บ ไหน ผมเห็นถ่านอยู่ข้างบนอยู่นะ ผมเห็นมีถ่านอยู่ข้างบนอยู่นะ ไม่ได้ขี้โม้ แล้วมันอยู่ไหนอะ เอออะไร ข้างล่างก็คงจะมีแหละมั้ง รูนี้น่ากลัวจังวะเฮ้ย ผมคิดว่าข้างล่างก็น่าจะมีแหละ อืม ไป ใจกล้าน้อย โอ้ย ไม่กล้าแล้ว อึบ อันหนึ่ง กูนะจ๊ะ ขออนุญาติ โอ้ย เตรียมตัว เอ๊ะ ข้างล่างไม่ใช่ ไม่ค่อยมีอะไรเลยฮะ แล้วอันนั้นคืออะไร แสงไฟ แล้วอันนั้นคือแสงไฟที่จากที่ไหน อ๋อ ลาวา แล้วเรสโตน โอ้โห น่าขุดเว้ยเฮ้ย เอานี่ไงเหล็ก มา แล้วผมจะเอาอะไรไปเผาเหล็กอะ ผมจะเผาเหล็กในนี้อะ มีเด็กงองแงแล้วหนึ่ง อยากเผาเหล็กในนี้ นู่นก็ทอง โอ้ มีแต่อะไรที่มีค่าทั้งนั้น แล้วข้างในนั้นคืออะไรเนี่ยนะ น่ากลัวจัง เอาเป็นว่าผม เอ๊ะ หยุดก่อนชั่วคราว เว้ย เกือบ เกือบได้เป็นแท็กลนไฟละ ในเหมือนว่าจะมีแสงจากตรงนั้น น่าจะเป็นแสงจากทอชที่ผมปักไป แต่ว่า อันนี้คือผมต้อง อ่า เออ เราเอาไม้มาเป็นไอ้นี่ก็ได้ เราสามารถเอาไม้มาเป็นไอ้นี่ได้นี่หว่า เชื้อเพลิงใช่ปะ อ้าว นี่ก็น่าสนใจ ผมพูดน่าสนใจกี่รอบแล้ว ท่านผู้ชมช่วยนับหน่อย ผมพูดเยอะมากเลยนะเนี่ย แต่ว่ายังไงซะ ผมก็ต้องเหลือไว้ทำไอ้นี่อยู่ดี ทำทอช สามสี่ จึ๊บ เอามาหนึ่งแล้วกัน โอเค ก็เท่ากับผมจะได้ประมาณนี้เนาะ เพราะว่าผมก็ต้องเอามาทำ stick จึ๊บ ส่วนพวก torch ไม่ต้องก็ได้ เพราะว่าผมใช้ flint and steel เอา แต่ว่า flint and steel มันก็เรียกว่าอะไร อันตราย เราเจอซอมบี้ผมก็สามารถเผามันได้อะ ไหนไหนไหน ได้เหล็กแล้วสามก้อน เอามาทำเลยจ้า pickaxe จ้า มาเลย เดี๋ยวก่อนนะ แต่ pickaxe ทองมันขุดได้นี่หว่า โอเคผมขอถอนคำพูด ผมขอถอนคำพูด pickaxe ทองมันขุด redstone ไม่ได้มันต้อง pickaxe เหล็กเนาะ เย้ redstone แต่เสือกไม่เจอเพชรไง เพชรมันต้องอยู่ y เท่าไหร่อ่ะ y ลบสิบแปดป่ะท่านผู้ชม นี่ผมไม่รู้ผมไม่ค่อยเอ่อได้รู้เรื่อง minecraft เท่าไหร่เอ๊ะหวัดดีจ้าซ่อนซะเนียนเจียว ส่วนในตรงนั้นผมจะไม่คิดจะยุ่งกับมันอยู่แล้ว ไม่ต้องห่วง ผมไม่ได้ลืมแน่นอน แค่ไม่คิดจะยุ่งกับมันแม้แต่นิดเดียว ไม่ต้องห่วงไอ้บล็อกนี้ผมก็ต้องขุดออกออกไปอยู่ดีอ่ะ ผมคงไม่แบบว่าโหลดโดดลงไปสุ่มสี่สุ่มห้าหรอกเนาะ จึ๊บ จึ๊บ จึ๊บถึงผมจะเป็นคนโง่ผมก็ไม่ได้โง่อะไรขนาดนั้น แต่จริงๆนะมันขุด มันขุดดีกว่า pickaxe หินเยอะเลย ชอบเหล็กก็เพราะอย่างนี้นี่แหละ แต่ถ้าเกิดว่าได้เพชรมาก็ดีชีวิตดีดี จึ๊บ อืมนั่น อันนี้คือผมพลาดเองนะไม่ใช่อะไร ไปเรากลับกันเลยดีกว่า ผมว่าตรงนี้ไม่น่าจะ เหมาะสำหรับการที่เราจะมาอยู่ละ แต่ว่าก่อนอื่นเราต้อง ขุดพวกนี้เก็บไว้ก่อน จึ๊บ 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 แล้วก็จึ๊บเรียบร้อย easy จะบอกนะว่าเช้าแล้วอ่ะ ผมขุดจนเช้าเลยเหรอ ไปดูกันก่อนไป ขึ้นช้าเหลือเกินเนาะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวขอตัดไปตอนที่ผมขึ้นสูงสุดเลยแล้วกัน ปลามายังไงเนี่ย แล้วก็ใช่มันเช้าแล้ว โอ้โหขุดยันเช้า เฮ้ยแต่ก็คุ้มค่านะ อย่างน้อยเราก็ได้เหล็กมาเยอะ แล้วก็ได้อะไรหลายๆอย่างเลย เดี๋ยวผมจะเอาต้นนี้ไปปลูกด้วยดีกว่า พวก clay เดี๋ยวค่อยขุดทีหลังเพราะว่า ตอนนี้ clay ผมยังไม่ต้องการ แล้วคุณผู้ชมจำได้ไหมว่าผม ยังไม่ได้ไปที่ไหน ใช่แล้วฮะทางนี้นี่เอง ทางนี้ยังไม่มี ยังไม่มีผู้ที่ได้มาประสบพบเจอ ผมจึงขอประเดิม เฮ้ย น่าสนใจ แต่คือ มันก็เป็นแค่เอ่อแบบว่า วงกลมโง่ๆแค่นั้นเอง แต่อย่างน้อยมันก็มีเหล็กแล้ววะแล้ววะตรงนี้ จึ๊บ <laughs> เอาหินขุดเหล็ก ผมจะไม่เอาเหล็กขุดเหล็กเด็ดขาด ถึงแม้มันจะขุดเร็วกว่าก็ตามแต่ว่าผมต้องการใช้หินให้คุ้มก่อน ปึ๊บ นี่แหละแก้ปัญหานะครับผมมี Flint and Steel แต่ว่าไม่มี Torch ก็ต้องแก้ปัญหาเฉพาะหน้าด้วยอย่างนี้แหละ ไป เรากลับกันเลยดีกว่า โอเค ถึงกันสักทีหมู่บ้านที่รักของเราใช่ไหมจ๊ะพี่โกเลม เราควรจะเอาเหล็กมาเผาเนาะ ส่วนไอ้สองอันนี้เดี๋ยวผมก็เอาไว้กับตัวพวกสองอันนี้นะครับผม แต่ก่อนอื่นผมตัดไม้เบิร์ชมาด้วยนะครับผม เพราะผมจะเอามาทำพวกสติ๊กอะไรอย่างนี้ เพราะผมรักไม้ไม้โอ๊กแบบว่าสุดใจเลย ผมจะผมจะไม่มีวันเอาไม้เบิร์ชมาทำเป็นพวกบ้านอะไรอย่างนี้แน่นอน ก็เดี๋ยวสองอันนี้ผมจะเก็บไว้กับตัวก่อนนะครับผม แล้วก็เดี๋ยวผมจะเผาสองอันนี้เพื่อเอามากินเนาะ แล้วก็ให้มันนอนไปก่อน แล้วก็เหล็กอินกอตอันนี้ผมจะเอาไว้กับตัวคือกัน เป็นคนบ้านไหนนี่ จะพูดภาษาอะไรกันแน่เนี่ย ภาคอะไรกันแน่ อ่ะ เอาเป็นว่า วันนี้คือวันที่สี่นะครับผม ก็เดี๋ยวเราจะไปลงถ้ำอีกที่หนึ่งก่อนจบก่อนจบคลิปอะเนาะ คือตรงนี้ แต่ถ้าเกิดว่าตรงนี้ไม่มีอะไรนะครับผม ผมก็อาจจะต้องย้ายมาตรงนี้ก็ได้นะครับผม ไป เดี๋ยวเรานอน ผมเอาอาหารมาแค่นี้มันจะพอปะวะ หวังว่าจะพอ หวังว่าจะพอ ผมไม่รู้ผมควรทำหน้าตาอะไร ผมทำหน้าตานิ่งๆไปก่อนแล้วกันเนาะ เพราะผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าหน้าตาของผมมันควรจะทำอะไรยังไงดี และอันนี้คือสเต็กไง ไอ้นี่ขนมปังนี่วะ สเต็กพ่อง คนบ้าอะไรมองขนมปังเป็นสเต็ก มันก็เหมือนจริงนะ อุ้ยสวัสดีครับ ตรงนี้คือเขียว เขียวมาเลย โย โย ไอ้หนู โย โอ้ย มาดิ เอ้ย มีใครอีกไหม ไม่มีเพื่อนเองเลยใช่ไหม จึบ เรียบร้อย เพื่อนมันคงจะไม่มีแล้วแหละ ผมเพิ่งฆ่ามันตายเมื่อกี้ ทาน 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 ผมต้องการทาน จึบ ปักให้แม่งสว่างสว่างไปเลย ไม่สนใจแล้ว มันจะยังไงอะไรยังไง จะโปงจะเปลืองก็ช่างหัวมัน เพราะตอนนี้ผมมีไม้สติ๊ก อย่างล้นหลาม ต้องเรียกว่า เอ่อ ค่อนข้างเยอะอยู่ และอะไรเนี่ย แถวๆนี้ มีแต่อะไรเต็มไปหมด โอ้ยเหล็กเยอะนะเนี่ย ถ้ำนี้เหล็กเยอะ โอ้โห ไม่ ไม่พีใช้แล้วผมไพ่หน้าตายเลย เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราตัดไปตอนที่ผมขุด พวกนี้เสร็จเลยแล้วกันเนาะแบบว่าออกจากถ้ำเลยไอเนี่ยพอว่า มึงอะเป็นใคร แม่มด ก็ตีให้ นอนเลยแล้วกัน ผมอัดอยู่แล้วเนี่ย ผมลืมกดหยุดอัด เกือบมองหน้ามันซะแล้ว เกือบแล้ว โกเลมช่วยหน่อยจ้ะ ไป เดี๋ยว เจอกันตอนที่ผม อ่าทำอะไรเสร็จเลยแล้วกันอย่างที่บอก เอยโยคุณผู้ชม ก่อนที่เราจะ อ่าออกจากถ้ำนี้นะครับผม ผมกำลังเดินทางออกจากถ้ำเลยเพราะว่า ผมไม่รู้แล้วจะทำอะไรดีนะครับผม แล้วคือแบบของมันผมได้มาแค่เนี้ย เลยในที่สุดผมก็เจอสิ่งนี้สักทีนะฮะ เพชรนั่นเอง โอ้โห ขออนุญาตขุดเลยแล้วกันเนาะ ถึงมันจะมีแค่นิดนิดหน่อยๆก็เถอะ อย่างนั้นก็มี เฮ้ย เยอะอยู่ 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 ผมใช้ไฟไปน้อยมากเลย เพราะว่าพวกตรงนั้นน่ะผมก็แบบ ไม่อยากใช้ไฟสักเท่าไหร่ ผมลงไปข้างล่างไม่ไม่ได้ลึกเท่าไหร่นะครับผมก็แค่แถวๆนี้เนาะ ผมไม่ค่อยอยากใช้ไฟเท่าไหร่ช่วงนี้เพราะว่า ผมค่อนข้างจะจนไฟอะนะ ถึงแม้ว่าผมจะ ใช้ไฟไปแล้วหกสิบสี่ หกสิบสี่อันสองครั้งก็เถอะ สองสแต็กนั่นแหละ อันนี้ขนาดประหยัดพยายามประหยัดแล้วนะคุณผู้ชม ผมต้องใช้ไปสองสแต็กซึ่ง อย่างน้อยในถ้ำนี้ถ่านก็เยอะละ เนี่ย ดูจากจำนวนถ่านคุณก็รู้เลย คุณก็น่าจะรู้แล้วแหละว่าผมใช้ไฟไปเยอะขนาดไหน ตอนตอนนี้คือผมต้อง ทำภารกิจหนึ่งให้ลุล่วงก็คือการหาทางกลับบ้านนะ ผม หาทางกลับบ้านไม่เจอ ไม่ใช่ตรงนี้ด้วย เอาเป็นว่าเดี๋ยว เราไปเจอกันตอนที่ผมกลับบ้านได้เลยแล้วกันเนาะ ร้อยเมตรเอง ใกล้นี่หว่า อยากขุดไปเลยอะแต่ว่า นั่นแหละตัดไปตอนที่ผมเดินทางกลับบ้านตัวเองเลยเนาะโอ้ย เป็นการ ขุดเหมืองที่ผมต้อง ฟังคลิปอ่าของช่องคาร์ลอสไปด้วย บางครั้งก็ฟังของยูโรกุมะมาด้วยนะครับผมแล้วก็ฟังคลิปของไออาร์มฟังคลิปหมูกรอบ วนไป สองชั่วโมงนี้นะให้ชิวๆ เกิดเปิดการตั้งค่าทำเหี้ยอะไรเนี่ย ก็คือ <coughs> บอกเลยเตรียมตัวไปดีก็อย่างนี้แหละ อืม แต่เล่นกากนะฮะ เลือดเหลือครึ่งหลอดแบบบ่อยมาก เจอไอ้ skeleton ที แล้วผมก็ใช้มือเปล่าเหมือนเดิมไม่รู้เพราะอะไร ไม่รู้จริงๆอ่ะคือแบบว่าอยู่ดีๆผมก็ใช้มือเปล่าในการฆ่ามันแต่เอาเป็นว่า ตอนนี้เราเลิกสนใจเรื่องนั้นและจบคลิปกันเลยดีกว่านะครับผมเพราะว่าวันนี้เราได้อะไรมาเยอะมากเลย ขออนุญาตเอาเลิกเอาชัย <laughs> ยังขุดไม่ยังเผาไม่เสร็จอีกเหรอ โอเคผมว่าผมต้อง craft hopper อีกแล้วว่ะ ต้องคับยังไงวะ อ่ะ ใช่ เราต้องมีกล่อง กล่อง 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 เอากล่องมาหนึ่งกล่อง อ่าฮะ แล้วก็เอาเหล็กมา ก็ hopper อย่างงี้ปะ อ๋อ อย่างงี้ เกือบได้แล้ว hopper ต้อง มันจะต้องมีแบบว่าที่ใช้ในอนาคตด้วยแหละผมว่า ปึ๊บ แล้วก็หมู มา เราได้ของมาเยอะแล้ว เราพอแค่นี้กันแล้วนะฮะ พอ ไม่ไหวจริงๆ เอาเป็นว่าถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป ก็เด้งจังเลย สามคลิปแล้ว เอาเป็นว่าไว้เจอกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับผม สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม บ๊ายบาย ไว้เจอกันคลิปหน้าฮะ